สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามากินหมี่ซั่วกันจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะมากินหมี่ซั่วกันค่ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดร้านแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้าเป็นตึกแถวหนึ่งคูหานะจ้ามากินได้เลยเปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จ้า มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นห้าสิบไก่ตุ๋นห้าสิบเนื้อตุ๋นเจ็ดสิบก๋วยจั๊บหมูกรอบหกสิบก๋วยจั๊บยวนหกสิบเย็นตาโฟห้าสิบนะคะเกี๊ยวน้ำหมูแดงห้าสิบค่ะขนมจีนน้ำยาไข่ตาหวานห้าสิบนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดห้าสิบแล้วก็กระเพาะปลาแปดสิบลาบเป็ดร้อยหนึ่งลาบหมูร้อยหนึ่งนะคะน้ำตกหมูร้อยหนึ่งข้าวเหนียวสิบบาทข้าวเปล่าสิบบาทมานั่งรับประทานได้เลยค่ะถ้าไม่สะดวกมากินโทรมาสั่งก็ได้นะคะค่ารถคิดตามระยะทางค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง และไลน์มาสั่งก็ได้ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g จ้า at leena gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ารถคิดตามระยะทางนะจ้ามากินกันจ้า มาคุณแม่จะกินให้ดูนะมามากินกันกินข้าวเช้ากันแล้วหรือยังเพื่อนๆ นี่นี่นี่มีซั่วมีซั่ว อืม มีเห็ดหอมมีแฮมมีกระหล่ำปี อืม มากินกันจ้ามากินกันจ้า ผัดหมี่ซั่ว อืมกระหล่ำปีกระหล่ำปี